สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่านคลิปนี้พามาอัปเดตพายุหินหนามหน่อพร้อมอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยนะคะขอบพระคุณมากๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับอัปเดตล่าสุดพายุหินหนามหน่อนะคะได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุระดับห้าหรือซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหินหนามหน่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะมีความเร็วลมมากกว่าประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าใกล้หมู่เกาะของญี่ปุ่นเตรียมตัวที่จะขึ้นฝั่งเรียบร้อยก็ต้องมาติดตามกันว่าจะส่งผลกระทบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนต่อประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับวันนี้พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้และอ่าวไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่างลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ขอให้พี่ๆน้องๆภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมในระยะนี้ด้วยค่ะสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้เป็นภาคใต้ทั้งหมดนะคะได้แก่พังงาสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาส เรามาเช็คแต่ละภาคกันเลยว่ามีจังหวัดไหนมีลุ้นฝนกันบ้างภาคเหนือวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ถัดมามาเช็คที่ภาคอีสานค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เน้นหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมหาสารคามกาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและมุกดาหารรวมทั้งอุบลราชธานีภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นพังงากระบี่ตรังสตูลและภูเก็ตคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย